เดี๋ยวกฎหมายก่อนกฎหมายก่อน
มาดันมาทั้งไม้เลย ดันไม้มาด้วย โอ้โหไม้มันลอยขึ้น
คันแล้วครับนี่คันที่สอง ไอ้แก๊ปหนีไปแล้ว
รถไม่โคตรแก๊ป
เออให้แกไปล้วงขี้ตมออกได้ไหมนี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนพี่ ขี้ตมมันเยอะเนาะ
ใช่
แกตักของแกออกได้ไหมเนี่ย
น่าจะตัก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้สวิงไม่ได้ ตักได้แต่สวิงออกไม่ได้ เออนั่นแหละนั่นแหละกดไปกดไป กดไป ตีนมันอยู่ข้างบนแล้วนะเนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาจนกว่าจะต้องตักอีกออกเอง เกี่ยวเกี่ยว เอาเฮ้ย
เอารถแมคโครมาดึงหนูหน่อย
ไปมาแล้วมาแล้ว เออมาแล้ว มาแล้ว ครูนินน่ะ ขนาดสองร้อยนะเนี่ย เลนออกยังไงตัวนี้จะยุบแล้วเนี่ย เนี่ย
ลอยตรงเนี่ย
โอ้ย
เจอแย่งลูก คุณนินจะลงไปในนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอ้
โอ้ย
เอาอะไรเมื่อกี้ใส่รองเท้าผ้าใบไม่ใช่เหรอ
ถอดแล้ว รองเท้าเลอะ
ยิ่งใส่เสื้อตัวนี้ยิ่งแต่ เหี่ยวเลยอ่ะ ยิ่งแต่ตัวเล็กเลยอ่ะ
พี่เอาขากล้องมาเก็บกันนั่นไม่ใจ
เดี๋ยวให้มันครบสิบก่อน
หนัก จะได้ยัง
เนี่ยต้องใส่รองเท้าบูทมา
ยืมหน่อย ตอนนั้นน่ะคุณนินเล่นอยู่นี่มันหนัก
เอาไหมเอาร่ม
ไป
โทรศัพท์นี้โดนแดดโดนฝนได้เดี๋ยวกินน้ำก่อน
มันหนักให้เราสับกินน้ำก่อน
อู้
อู้
ดูไอ้คนข้างหลังไล่เอ้า
ไปไป
ไป
เอาก้อนหินละ จะมาแล้วนี่ยัง โอ้ยกตูดเลย ไม่ได้
อู้
ยังไม่ขึ้นนะคะ มาตรงนี้ไม่ได้หรอ
ไหน บ้าบ่
ทำไมอ่ะ ไม่ได้
เดี๋ยวมานี่ก่อน อู้ ถล่มครับ
อุ้ยพี่วุฒิเดี๋ยวก็ไหลลงนั่น เขาตัดทางแล้ว ขุดฝังเลย
เออ
เอาฝังไว้นี่เลยไหม
เอา เอาเอาดันเลยดันเลยดันดันนั่นแหละเออดันนั่นแหละ
อ๋อ จะเกาะเหรอ
บอกแกจะดันตัวแกขึ้น
เดินเล่นเดินเล่นนะ
คุณนินอุตส่าห์เป็นห่วงด้วยได้อะไรมาให้พี่วุฒิอ่ะ เอาสปอนเซอร์
นัวไปให้คนขับรถไมคโครหนครูนิน นี่เอามาให้คนขับหน่อยนี่ ครูนินนี่เอาน้ำให้คนขับ พี่แกหน่อย
น้ำคือสปอนเซอร์ แล้วก็เดินไปเอาเอาใหม่ เอาสปอนเซอร์นะ
พักดูดยาก่อน ปิดยังไงพี่วุฒิโอ้ย เอาแกจะทำอะไร
เออเอาเย็นๆมาให้ขวดนึงน้ำเย็นๆ
เอาน้ำหรืออะไร พอพอเหยียบสลิง
จะมาทำไม
เดินหน้าก่อน เดี๋ยวก็จะจมอีกเลยรถไถก็ได้ เอ๊ะนั่น พอพอพอ เอาสลิงดึงบ่ ใช่เอาสลิงดึงเหมือนเมื่อกี้ลองดูดิ
เดี๋ยวทางนี้ออกก็เอง เดี๋ยวทางนี้
พี่ต้องถอดทางโน้นก่อน
เออเนี่ยมันหนักเลยมันหนัก
พี่จะลากไปไหนอ่ะ
นี่แกจะลากนี่แหละ ลากไปไหน
ลากไม้ไป
อ๋อ จะมาลากไม้หลบสิ
พี่เอาส เอา พี่ มีตัวขัดไหม
เอา
เออตัวขัดมีตั้งนานก็ไม่บอกเนาะ
พอน่ะ เอาดึงเอาไม้เลย ได้ไหมเนี่ย
คล้องกับสลิงเลยท่านั้นน่ะ ถึงไหม เป๊ะอือหือ
เอาออกออกเก่งเก่งเอาไปโคดึง
ไม่โคดึง ไอ้ข้างหลังนี่โซ่ไหมนี่ โอ้หลุด
ไปยิงยาวไป
เดี๋ยวเดินมานี่ โอ้ จะขึ้นไหมนะ
สลิงมันยาวไป
โอ้
โอ้ย
โซ่ขาด
ยาวไป ยศได้ไหม
นี่ โซ่มันขาด
อ๋อจะเอาคันนู้นดึง โซ่ขาดโซ่ขาด
เอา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  เขาไม่สู้ก็อยู่อย่างท่าเอาเอา เทสเปลี่ยนฝั่งมือ
โอ้ ผมว่า น่าจะไม่ไหวฮะ โอ้ ไปเจาะดินนั้นมา มันไม่ใช่นะครับเจ้านายดินทราย
ขุดออกหมดแล้วอะตรงนี้
โอ้ยดินแข็งไปหมดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับงอ